สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเที่ยวงานมะขามเทศ
ครับผมครับผม
ครับผม
คนบ้านไหนกันนี่ลูก
คนบ้านคอหงครับ
ไอ้นายคนไหนลูก
คนบ้านพุทราครับ
โอ้อยู่ในเมืองไงเนี่ย
ครับอยู่ในเมืองนี่แหละครับ มาเที่ยว
นี่ อันนี้อยู่
คอหงจ้ะ
โกงไอ้นายล่ะ
คอหงครับ
ไอ้นายล่ะ
ผมอยู่บ้านโนนสูงครับ
นนสูงมาเที่ยวไก่ วันนี้พามาหากินมะขามเทศ
จ้ะ
เอาวันนี้งานมะขามเทศมากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> เคยมาไหมลูกเคยมาไหม
เคยมาครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นงานบ้านๆ
ครับ
มะขามเทศไม่คึกคักใหญ่โตเหมือนในเมือง อันนี้เป็นงานแบบท้องถิ่นก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ เป็นไงอร่อยไหมก๋วยเตี๋ยว รูปหล่ออร่อยไหม
อะไรครับ
ชอบอะไรลูกก๋วยเตี๋ยวอะไรประเภทไหน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เตี๋ยวเนื้อครับ
เตี๋ยวเนื้อ ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็ก อยู่มไหนแล้วลูก
ป.5 ครับ
โรงเรียนไหน
โรงเรียนบ้านคอหง
เนี่ยไปเรียนศรีธานีไหม
ยังไม่รู้ครับ
ไปอยู่กับครู นี่ไปอยู่กับครูไหม <laughs> คอยคิดอีกทีครับวันนี้หนุ่มอะไรลูกหนุ่มอะไร
ชื่อเต้ยครับ
ชื่อเต้ยน้องชื่ออะไรลูก
ครับผม
เจียค่ะ
เจีย ตัวเล็กชื่ออะไรลูก
อันวา
อันว่ารูปหล่อชื่ออะไร
เอ็มครับ
เอ็มไอ
ชื่อม่อนครับ
อย่ากินน้อยหลายต้องกินหลายๆลูก เพราะร่างกายยังผอมแห้งต้องกินหลายๆไอ้อ้วน <laughs> โอเคครับวันนี้ก็มาทักทายถ่ายรูปหน่อยครับ one two three ฮู้ฮู้ครับ